กลายเป็นเหตุการณ์วิวาทระหว่างยูทูบเบอร์คนดังกับอินฟลูเอนเซอร์คนดังนะครับผู้ชมแจ็คแปปโฮและเมลายน้ำไม่อาบนะครับโอ้โหผู้ชมทะเลาะวิวาทกันกลางชุมชนน่าจะเป็นตลาดนัดกลางคืนที่ไหนสักแห่งแหละค่อนข้างชุลมุนครับผู้ชมเนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นมีการแชร์นะผู้ชมครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากครับแชร์คลิปเนี่ยเต็ม TikTok เต็มโลกออนไลน์ไปหมดเลยการประทะเดือดของสองอินฟลูเอนเซอร์นะครับอีกหนึ่งยูทูบเบอร์นะครับก็คือแจ็คแปปโฮแล้วก็เมลายน้ำไม่อาบนะครับในคลิปเนี่ยดูเหมือนจะเป็นในชุมชนแห่งหนึ่งนะเป็นตลาดนัดกลางคืนเหตุการณ์ชุลมุนมากครับผู้ชมครับมีผู้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยบันทึกคลิปไว้ได้ครับหยิบมาโพสต์ลงโลกออนไลน์กลายเป็นไวรัลดังชั่วข้ามคืนครับ พาทุกคนไปทำความรู้จักนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทขึ้นจนเป็นเรื่องแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีเยาวชนเนี่ยติดตามเยอะนะครับผู้ชมแต่กลับมามีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน นี่ครับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนี้นะครับก็มีการรุนแรงนะครับทั้งใช้กำลังแล้วก็ปะทะฝีปากกันนะครับผู้ชมสำหรับตัวของแจ็คแปปโฮหรือว่านายจตุรงค์พาโพนะครับแจ็คแปปโฮนี่เป็นยูทูบเบอร์สายตลกนะครับปัจจุบันเนี่ยมีผู้ติดตามมากกว่าสามล้านนะครับ สามจุดเจ็ดห้า ล้านคนนะคุณผู้ชมสามล้านเจ็ดแสนกว่าคนนะครับแล้วก็จะเรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งที่มีจุดเด่นคือพูดจากวนตีนะพูดตรงๆกวนโอ้ยแกล้งคน มีดีกรีเป็นเจ้าของเพลงดังอย่างอยากโดนช้อนแกงครับยอดวิวเนี่ยแตะหนึ่งร้อยล้านนะครับคุณผู้ชมแจ็คแปปโฮเคยเล่าครับว่าตอนเด็กเป็นคนที่มีวีรกรรมเยอะครับดื้อเพราะอยากยากเป็นอยากจะเป็นที่รู้จักตัดสินใจเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงสมัยก่อนเนี่ยเคยทักดาราดังไปแล้วเขาไม่ตอบอยากจะลองความรู้สึกแบบนั้นเริ่มทำ Facebook และ YouTube ตั้งแต่ปีห้าหก แรกๆเนี่ยยังไม่มีใครดูครับแต่ยังคงเดินหน้าทำต่อไปจนกระทั่งกลายเป็นที่รู้จักของผู้คนนั่นเองครับ ย้อนไปหากจำกันได้นะครับแจ็คแปปโฮหรือจตุรงค์พาโพเคยเจอดราม่ามาแล้วจนเป็นข่าวดังเช่นขึ้นไปเหยียบโต๊ะอาหารในร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่งจนถูกวิพากษ์วิจารณ์ สองคลิปแกล้งคนด้วยการจุดประทัดลูกบอลปลอมหรือระเบิดปิงปองในที่สาธารณะ ทำคลิปเอาแตรวงไปเป่าตอนจับใบดำใบแดงครับแล้วก็ทำหน้าเยาะเย้ยจนกระทั่งล่าสุดปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับล่าสุดเลยเนี่ยก็คือมีคลิปความรุนแรงปะทะฝีปากกับอินฟลูเอนเซอร์อย่างเมลายครับคุณผู้ชม ส่วนเมลายรัชดาหรือเมลายน้ำไม่อาบคุณคุณไหมครับทริปน้ำไม่อาบเนี่ยนะครับผู้ชมครับเนี่ยแหละครับหัวหน้าแก๊งนะครับคือเป็นอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับเคยออกรายการสร้างตำนานมาเยอะครับกับทริปน้ำไม่อาบวีรกรรมที่ทำไว้ไหลทำเอาคนจับตามองเนี่ยนะครับ เมลายเนี่ยเคยเล่าว่าชีวิตเขาเนี่ยครับเกิดที่สมุทรสาครครับแล้วจากนั้นเนี่ยแม่ก็พาไปอยู่ที่ร้อยเอ็ดตนเองเรียนไม่จบครับชีวิตโลดโผนเห็นเพื่อนดมกาวก็ไปนั่งมองวันหนึ่งเห็นม้าตัวเป็นๆก็รู้สึกตื่นเต้นมีความสนใจเลยขอไปอยู่ด้วยเลยเลยไปขออยู่ด้วยเพราะอยากขี่ม้า จนได้เป็นเด็กในคอกม้าครับ กว่าจะได้ขี่ก็ทำความสะอาดคอกม้าอยู่นาน จากนั้นมาอยู่ขอนแก่นแล้วย้ายมาโคราช ใช้ชีวิตเป็นสิบปี ชีวิตก็พลิกเปลี่ยนอีกครั้งจนได้มาอยู่กรุงเทพครับ ถามว่ามาเป็นเมลายรัชดาเพราะทริปมะม่วงข้าวเหนียวมูนนะครับ เป็นทริปขี่รถเล่นทำบุญกันเนี่ยครับคุณผู้ชมเลยเกิดไอเดียช่วงนั้นเนี่ยเป็นหน้าหนาวเมลายบอกหนาวพอดีแล้วน้ำไม่ได้อาบ ก็เลยเป็นที่มาช่วงที่ลำบากสุดๆเนี่ยคือช่วงที่อยู่โคราชครับชีวิตตกต่ำมากเขาบอกว่ามีเงินติดตัวเนี่ยเพียงแค่ห้าบาทเองนี่ครับก็เป็น เอ่อพื้นฐานนะครับของทั้งสองอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์คนดังที่ขณะนี้เนี่ยโอ้โหคลิปถูกแชร์มากครับดันไปตีกันเองนะครับในที่ชุมชนซะแล้วครับแล้วไปขึ้นโรงถึงโรงพักกันเลยนะครับไม่รู้เคลียร์กันจบยังไงครับ